Baby ครับกระเพราเนื้อชิ้นมาลุยกันครับ ชิ้นเนื้อส่วนสันนอกนะครับ หั่นขวาง against the grain และเราก็จะมาหมักกันเลยครับผม ผมใส่น้ำมันหอยซอสปรุงรสนะครับ แล้วก็ยำๆน้องเขาครับ หมัก สามสิบ นาที ลงไปทอดในน้ำมันร้อนๆเลยครับผม ใช้เวลาทอดหรือ sear น้องเขาเนี่ยประมาณ หนึ่ง นาที และนำขึ้นได้เลยครับ พริกกระเทียมลงนะครับผม เดี๋ยวเราจะปรุงรสก่อนครับ ใครเป็นทีมปรุงรสก่อนบ้าง ตามใจชอบได้เลยนะครับ ผมใส่เหล้าหวานแทนน้ำตาล แล้วก็ผัดแป๊บหนึ่งก่อนที่จะนำเนื้อเนี่ยกลับลงไปครับผม ผัดรอบนี้นะครับ สามสิบ วินาทีพอกระเพราลง แล้วก็เดี๋ยวเรามาทำไข่เป็ดดาวกันต่อครับ ไข่เป็ดวางบนข้าวสวยร้อนๆครับ และจัดเสิร์ฟกันเลย เคล็ดไม่ลับในการทำเนื้อชิ้นนะทุกคนก็คือ หนึ่ง หมัก สอง ใช้ไฟแรงครับ และใช้เวลาผัดไม่นานครับ พอสะดุ้งเนื้อลองไปทำกันดูนะครับ Enjoy นะครับผม